เขายังไม่อัปเดตเลย อันนี้ผมมาเล่นโหมดสุ่มดวงครับโอเค อันนี้ผมมาเล่นเฉยนะกลับมาเล่นเฉยที่ถึงเลย แต่ส่วนตัวว่าไม่เว้ย แม่งไม่อัปเดตที่อะไรเลยโหแม่งบั๊กแกก็ไม่แก้อีก อันนี้เราจะมาดูตัวละครใหม่ มีปะวะไม่มีหรอก มีโอเคครับสุ่มได้เกลือ กลับมาเล่นเฉยแหละเหงา <laughs> บอกไม่ได้ว่าเหงานะ กลับมาเล่นเฉยเลย โอเคครับตัวไล่ซอสโอเคตัวที่เรียกว่าตัว OP ของยุคแรกเลยครับ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเอาตัวนี้ OP สุดแล้วตัวต้นเกมครับ ตัวชื่ออะไรวะลืมแล้วไม่เล่นนาน ไมโครเวฟแมนนี่แหละโอเคฟาร์ม ฮาโลวีนฟาร์มที่เรียกว่าฟาร์มโคตรกาครับ โอเคครับเรียบปกติเลยชิวๆสบายๆคุยกันบวกกันนะครับ มาได้แล้วครับได้ตัวซีเพนครับตัวโคตร มีประโยชน์มากซีเพนอะ มันตีไว้ครับแต่ไม่แนะนำเอาว่าแม่งตัวนี้ก็ไม่คุ้มหรอก slow 40% ใช้ได้ใช้ได้ครับ ตัวแบกครับ โอเคครับไมโครเวฟนะไม่มีป้องกัน stun นะ โอเคเรียบร้อยครับไม่กัน stun ก็เรียบร้อย วางซ้อนเลยครับโอเคเรียบร้อยรถ มันหลุด โหเล่นแบบตึงๆอีกแล้ว วางฟาร์มไปครับฟาร์มดักกี้ครับตัวอะไรครับ แกลลิงติวแมนครับโอเคเป็นตัวบ้าไป เอาพูดเรื่องมันบนกันครับบน Tower Defense เนี่ย ที่ว่ามันโดนด่าโอ้มันไม่โดนละไอ้หายคือมันรวยแล้ว เรื่องอัปเดตนี่แหละโอ้โหโคตรจะน่าเบื่อ อัปเดตเก่าๆก็ยังไม่แก้บั๊ก ถามจริงผมเล่น Tower Defense มาทำไมวะ กลับมาเล่นลองดูว่าตัวเราจะได้ไม่ตกหด โอเค ไอตัวเซเบอร์ เมลแทนครับเซเบอร์ เซเบอร์แทนทอยเลตโอเคไอตัวแขนเลยมันไม่มีร่าง 3.0 เลยมันยังไม่อัปเดตมาหรอก มันอาจจะสร้างร่าง 3.0 มาก็ไม่เลยก็งง แล้วเอาฟาร์มเลย ฟาร์มกากมากเลยโอเคเอาออกไป สุ่มเกลือ อย่างแน่นอนครับ โอเคครับฟาร์มดักกี้เรียกว่ายุคบูมเมอร์ของยุคแรกคือ ฟาร์มดักกี้ครับโอเควางไปเลย เป็นฟาร์มที่โคตรจะ OP ครับแน่นอน เป็นยุคแรกที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าฟาร์มแบบเนี้ยคืออัพไปครับอัพไปเลย เล่นมาเยอะน่าจะรู้ดีครับเซเบอร์เหมือนกันนะยุค70นะ R70 นะครับ โอเคเพื่อดี เซเบอร์จะเตะเผาผ่ายและซันโล เฮลิคอปเตอร์ไม่เอาครับตัวแม่งใครตัวกาครับโอเค เราเล่นแล้วก็บ่นไปครับเกลืออยู่ดี เกลือจังเลยฉันไม่ชอบ เกลืออีกแล้ว เล่นแบบชิวๆแบบง่ายๆอัพแบบเนี้ยฟาร์มฮาโลวีนนี่เรียกว่ายุคแรกโคตรโกงครับ ไอติวเนี่ยโกงสุดแล้วครับตอนที่เราเล่นแบบมันเป็นต้นเกมดีครับ เพิ่ม buff 25ถ้าเพิ่ม buff ให้ติวแมนก็ แต่ถ้าให้ตัวเอง15แต่ให้ติวแมน15ครับ25แหละ โอเคครับอัพไม่รู้ไม่สนอะไรโอ้ยคาซิติเกอร์แมน ยุคตำนานนะขอตัวคนหน่อยสับปะรดตัวนี้รู้เลยได้ ตัวกากมากเลยครับโดนนะ เล่นบาร์บนไปครับ มันสีสันดีครับอัพไปเซเบอร์ เน้นตัวแบกครับ ตัวแบกมันกันได้สตาร์ท6อะครับไม่ต้องกลัว เล่นไปเรื่อยๆครับเราจะพูดยาวๆครับไม่บอกว่าทำไมเขาไม่อัปเดตหนึ่งมันไม่อัปเดตที่อะไรเลยครับแม่งอัปเดตอะไรมา โอ้ยโดนบ่นไปไม่มีประโยชน์หรอกครับโอเค เอาแบบตัวแล้วสโลว์กิลแมนตัวนี้ damage แรงแต่ตี2ไม่เคยใช้ อ๋อ หยุดได้ หยุดก็บ้าเดี๋ยวครับยังเดินได้โอเคมันเป็นตัวหยุด ไม่เคยใช้ด้วย ID พี่น่าจะไม่มีหรอกโอเคเป็นข้อที่6 Gmail 5.0 ไอตัวนี้ แอนิเมชันแบบไม่สมบูรณ์ 5.0 แบบนี้ แบบไม่สมบูรณ์อ่ะมันน่าจะมีบิงดีกว่าไหม มันยุค2000ใกล้จะ2026แล้วสุสานวันปีใหม่แล้วครับ โอเคสุสานปีใหม่แล้วดูครับ โอ้ยเบื่อครับดูครับ มีไอ้ตัวนี้เราโจมตีเป้าเดียว มันสตันแหละ มั้ง โอเคเรียกดูใช้มาครับโอเคกันได้5ครั้ง ฮอกแมนไม่เอาครับต้องเอาเป็นเทพหน่อย ฟาร์มของไปได้เกลืออยู่ดี อันนี้ก็ละไอเนี้ยยังไงก็บ้าเหลือฟาร์ม สไปเดอร์วิว ทอยเล็ตไม่ครับไม่ ตัวที่โกงสุดคือโอ้มาแล้ว เอาฟาร์มออกไปคือมันออกไปให้หมดเลย เอ็กตัวอะไรวะ ไททันฟอสเซตครับ อัพ จีแมนไปครับแล้วอัพไปเรื่อยๆแล้ว เล่นไปบนไป สุ่มวัดดวงกันต่อ แต่ตัวนี้ต้องเล่นยากหน่อยนะครับอันนี้มูเมนต์นะแต่ถ้าเป็นแมนจะแบบไม่มีสโลว์ วิธีเล่นนะโอ้โหเล่นแบบโอ้โหง่ายละเล่นจนแม่ง จนเด็กแก่แล้วเนี่ย <laughs> เด็กน้อยไม่รู้จักหรอกครับถ้าไม่เป็นน่าจะรู้จักแหละถ้าคุณน่าจะติดตามพี่มาเยอะ โอเคครับเนี่ย วิธีวางไอ้นี้ถ้าเป็นวางเหมือนมันจะยากหน่อยนะ มันจะเป็นวงที่เป็นวงน้ำเมจแต่นี่มันตีธรรมดา เอาตีแม่งขายไปต่อขายไปครับ แล้วไม่ใช้ การละ10 ครั้งอะ ก็ได้มันง่ายครับน่าจะปรับยากๆ น่าจะอัปเดต2026แล้วน่าจะรีเมคไปเลยให้มันแบบ รีเมคให้มันเท่หน่อยครับงบมึงเยอะนะไอ้แอตแลนติกเอ้ย มัวแต่ไปดูโซโล่เอมิลี่ไง ฉันรู้นะว่าฉันรู้ฉันเข้าในเอ็กแกแน่แต่ในนั่น เกลืออยู่เลย เกลือไม่รู้จะกิน ดูกันไป น่าจะรีเมคซะ มันใกล้จะปี2026แล้วครับง่ายแล้ว ดูครับสโลหนักๆแบบเชียวๆ ไอตัวนี่แหละตัวสโลที่ว่าโกงโอเคครับ เหมือนเดิมเลยครับแต่ CPD Tower Defense มันอัปเดตกายแล้วอัปเดตดีขึ้นครับ ในแรก Tower Defense นะไม่สนใจครับไม่อัปเดตไม่อะไรหรอกแม่งโอ้มัน เราจะทำแบบคลิปยาวๆครับคุยบ่นไปเรื่อยแหละ ตัวอะไรเนี่ยไม่รู้จักเว้ยโอ้โหตัวอะไร เคยเห็นปะ อย่างเช่แต่ไม่มีประโยชน์หรอกมันไม่จบใน LE ไม่ AOE ไม่ AOE ไม่ AOE จะมาเชื่อม ไอตัวนี้สตาร์ทดีครับ ไม่อยู่ไกลๆอย่าง โอเค ไอ้ตัวเนี้ยโอ้โหสภาพ โอ้อะไรรัก เขาเวลาแม่ครับ ทีวีแมนอันนี้ตัวตำนานครับยุคแรกเลย ยุคแรกเลยครับยุคแรกตีหัวมาทำไมนี่ สบายครับไม่ต้องพูดเยอะ ไอตัวเนี้ยโหดครับตัว Viking TV Man นะโคตรโหดครับมันจะได้ LE ได้ ถ้าใครมีถ้าอยากดูตัวกากเดี๋ยวพี่เล่นให้ดู อันนี้ต้องเล่นสุ่มเกลือก่อน ยินลดเสียงคอไว้ด้วยครับสุ่มมาโอ้โหเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ว้าวแม่งตัวตำนาน โอเคครับไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจทำไมวะ <laughs> 29 เวฟแล้วขายฟาร์มจริงไปไอ้นี่วางได้กี่ตัวครับถ้าผมเล่นน่าจะ5ตัว โอ้โหมึงมาวางมาตอนเด็กเกมนะไอ้ ซูเกอร์ เนี่ยมันนี่มันตัวฟาร์มครับโอเคอัพฟาร์มไปเลย อย่าไปสนใจครับเนี่ยอัพแม่งครับจนแม่งมันใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยว เล่นชิวๆว่าส่งเกลือๆครับ เกลือๆที ดูเดียวโอ้โหโอ้โหมีแทงอยู่ครับ ทอยเลตเลตทหารเลยครับตัว ประกอบโอ้ยทีมมูเมนต์อันนี้โหดอยู่แต่เราไม่ใช้ครับเราใช้ตัวที่แบบว่าไม่มีอ่ะ นั่นคือโอ้ไอตัวขางไม่ประโยชน์เลย ขางได้แต่ไม่มีแขกความสามารถเลยครับ โอเคครับ ตัวนี้มีอยู่แล้วเอามาทำไมนี่ฉันไม่ชอบแกเลย ลงนะครับเกลือ เกลือจัดๆเลย ไปครับตัวต่อโอ้โห เดี๋ยวนะเฮ้ยจีแมนมึงมีได้ยังไงวะไอ้โตโตช่างแม่ง โอเค จีแมนปีศาจ น่าจะรีเมคนะหรือปรับให้มันบัฟให้หกก็ได้ไอ้นี่โตตำนานนะตัว วันแอคคาเวล่าใหม่นะตัวฮาโลวีนตัวขาวๆจุดแรก กากมากเคยเล่นอยู่ แต่พี่ยังไม่ได้โอเค เกลืออยู่ดีเหมือนเดิมสโลให้หนักครับ อย่าไปเต้นครับมันให้โชว์ลงล่างไม่เฉยแหละ บางตัวก็ไม่โชว์ครับอินบอลตัวขยะเลย ของสตันโรลครับ ตัวแล้ว คาตานาซิกเกอร์วูแมนอันนี้รู้จักครับตัวตำนาน ตัวนี้เล่นไปแล้ว โอเคไปต่อ ครับไปครับเรื่อง5ซันต้าอันนี้ยุคตำนานรู้จักแน่นอนครับว่าซันต้านี่เรียกว่า OP สุดแล้ว คือให้เงินตั้งเยอะครับซันต้ายกคริสต์มาสยุคแรกอะ ยุคคริสต์มาสยุคแรกแม่งตัวเรียกว่าให้ตั้ง 2,000 ครับ แต่ตอนนี้มันนั่นแหละมันโดนตัวแซงมันตัวอื่นมาเยอะแล้วน่าจะ 3,000 ไปแล้ว เออแม่สบายชิวๆบนป้ายแหละเล่นแล้วก็บน เรียกว่าทำเคสส่งการปีใหม่ครับ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่อยากบ่น นี่แหละ เรือ มีมาเล่ครับสภาพ เขาเก็บไปให้มันแรง แรงไม่รู้ขอให้มันดีให้รู้ โอเค เล่นแบบเชียวถ้ามันมีคนต่อมันมาน่าจะมา แต่มันก็ไม่อัปเดตหรอกเชื่อกูมันเกมมันช้า ช้าแม่งมันตาวเลย เดี๋ยวขอตัวดีๆหน่อยตัวอะไรอะไม่รู้อะ ไม่เคยเห็น หาตัวแปลกๆมาลองอ๋อตัวนี้มัน เพราะ50%การสตาร์ทได้2ครั้งเข้าใจ ตึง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 โอ้ โอ้ตัวนี้มาเคยรีวิวเลย ไม่ต้องรีวิวแล้ว มันนาน นานไม่ได้มันฟักไข่โอ้เก่าแล้วไปรีวิวแม่งแล้ว โอเคไป40ก็ไปสุดท้ายละ เซเกอร์ครับในตำนาน โอเคเล่นไปก็บนโอ้ตีแบบ <laughs> ดาร์กตีแบบแม่งโคตรหาแม่งตัวโคตรนิ่งโยโย่ครับ นี่ฟาร์มครับฟาร์มต้องเวนทำยุคแรกครับ ยุคแรกอย่างเดียวครับโอ้อันนี้พูดเหมือนเดิมเหมือน พอเต้นตีแมนครับ โอเคครับก็เล่นวนไปเรื่อยครับเหมือนเดิม เล่นก็วนไปครับ โอ้โห ครึ่งรอดครับทำเวลาได้53นาทีครับ โอเคครับสำหรับก็จบไปแล้วกับ Tower Defense ครับไอแมปนี้ผมไม่แนะนำไม่ได้นะ มันเริ่มไม่อัปเดตแล้ว โอเค ก็เล่นมา สู่สามปีใหม่ครับ 2027 ครับ วางของเรา19ก็ 2027 ก็ขอฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งด้วยแล้วไปก่อนเลยครับ